ฝนตกอีกแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ มาเล่นกับเหมียวเหมียวค่ะ ฝนตก ทั้งวันเลยค่ะเห็นไหม เหมียวเหมียวก็เล่นกันอยู่ในบ้าน พี่ด้วย ชอบอยู่ไหน แสบตาเหรอลูกแสบตาโอเค ถ้าไม่เปิดแฟลชมันก็มืดเนาะทุกคนเนาะพอดีฝนมันตกฝนเปิดไฟแล้วนะคะ นะแต่มันไม่ค่อยสว่าง ก็ต้องค่อยๆค่อยๆถ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าน้องๆไม่ค่อยชอบให้แม่ถ่ายรูปไม่ชอบให้แม่ถ่ายคลิป อ่าเห็นไหมคะ <laughs> เดี๋ยว ดูต้องหา ต้องมีวิธีที่จะแบบปฏิเสธแม่ไม่ให้แม่ถ่ายคลิปดู โชคไปไหนแล้วลูก โอ้โหเข้าไม่ได้เหรอโอ้โห สองคนนั้นเขาเล่นกันมาดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บหายน่ารัก เอาแล้วพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วทุกคน เอาแล้ว ขึ้นพร้อมกันอีกแล้ว เอาแล้ว ทองแท้กับพี่เศรษฐีนะคะ ขึ้นรถแม่อีกแล้วขึ้นรถ แล้วอีกแล้วครับ จะอีมาอีกแล้ว เศรษฐีก็เหมือนกัน เศรษฐีน่ะหน้าตาเบอร์เบอร์นะลูก เป็นไงล่ะความดื้อสุดยอดไหมล่ะคะทุกคนดู ดูค่ะทุกคน โอ้โห พี่แพ้หันหน้ามาสิไหนไหนไหนหันหน้ามาดูหน่อย แพ้หันหน้ามาหาแม่กัน แพ้ครับหันหน้ามา ดูดู โอ้โห ได้ยัง พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังครับ พร้อมยัง ฝนตกนะลูกฝนตก ฝนตกนะครับดู อ๋อเรมโชคอยู่นี่ค่ะทุกคน แม่คิดว่าหายไปไหน ดูทุกคนความดื้อดู ดู ดู ดูทุกคน <laughs> สุดยอดเลย โอ้ยลูกลิงนะเนี่ยเนี่ย <laughs> ไอ้ลูกลิงเนี่ยไม่ใช่ลูกแมวดูกระโดดขึ้นไอ้ลูกลิงเนี่ยไอ้ใช่ลูกแมวเนี่ยใช่ไหมครับ โอเคโอเคแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วแม่ไม่ถ่ายแล้วลูกไม่อยากให้แม่ถ่ายละรู้ละ